สวัสดีครับ ผมเต้ย where2run ครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับการพูดถึงรองเท้าคู่นี้ครับ นี่คือ HOKA MACH 6 นะครับ HOKA MACH 6 หรือว่า Mach 6 นั่นเองนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองรองเท้าคู่นี้นะครับ หลังจากที่ผมได้รับ รองเท้าคู่นี้มาร่วม 2 สัปดาห์แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสลองสักทีนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งรองเท้าที่ ผมไม่คิดว่าจะรู้สึกชอบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงหลังอ่ะผมรู้สึกว่าผมเสพติดกับการใช้รองเท้าพวก super shoe ต่างๆ ในการฝึกซ้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HOKA Cielo หรือว่าเจ้า HOKA Rocket X เองก็ตามนะครับ ซึ่งผมก็จะใส่ 2 คู่นี้ใช้สลับกันตลอด และผมรู้สึกว่า ในการฝึกซ้อมของผมอ่ะผมค่อนข้างที่จะ happy แล้วกับ feeling แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดจะไปใส่แบบอื่น ผมก็รู้สึกว่า ผมอาจจะไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่ อันนี้หมายถึงว่าในกรณีที่เป็นรองเท้าของ HOKA นะ ผมก็จะใส่สลับกันแบบนี้ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าในรุ่นที่ผ่านๆมาของเจ้า Mach เนี่ย ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ทำได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถแนะนำให้เพื่อนๆใช้งานต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mach 3 Mach 4 Mach 5 Mach Super Sonic Mach X นะ คือในลายของ Mach เนี่ยผมว่าเป็นรองเท้าที่สามารถแนะนำได้นะครับ เป็นรองเท้าที่ราคากลางๆนะครับ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรที่แบบ 8-9 พันอย่างเงี้ยเหมือนพวก Cielo หรือว่า Rocket X แล้วก็วิ่งดีด้วยน่าจะเหมาะกับคนทั่วๆไปนะครับ แต่คำถามคือแล้วคู่นี้มันพิเศษยังไง ก็ต้องบอกเลยว่าตามสเปคเนี่ยดูแล้วเขาบอกว่าเป็น Mach ที่มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ตอบสนองดีที่สุด มีโฟมที่ดีที่สุด เพราะว่าโฟมที่มากับรองเท้า Mach 6 ครั้งนี้เป็น Super Critical Foam นั่นเอง ถ้าเกิดใครติดตามเรื่องของโฟมก็น่าจะพอเข้าใจว่าเจ้าโฟม Super Critical เนี่ยมันจะมีคุณลักษณะที่แบบว่ายุบตัวน้อยนะยุบตัวน้อยแล้วคืนตัวเร็ว ฉะนั้นความรู้สึกที่ได้จากโฟมลักษณะเนี้ยมันจะเป็นความรู้สึกแบบนุ่มฟู นุ่มฟูเต็มเท้านะครับ และสังเกตได้ว่าไอ้รองเท้าคู่นี้เนี่ยโฟมมาเต็มๆเลย คราวนี้คำถามคือหน้าเท้ากว้างสามารถใส่ได้ไหม บอกเลยว่าใส่ได้แน่นอนนะครับ อย่างผมเนี่ยผมใส่ไซส์ 11 US ซึ่งก็เป็นไซส์เดียวกันที่ผมใส่กับรองเท้า HOKA แทบจะทุกคู่นะครับ ก็สามารถใส่ได้แบบกระชับพอดี ต้องบอกเลยว่ารองเท้าคู่นี้มี fitting ที่ค่อนข้างดีนะครับ หน้าเท้าค่อนข้างเรียว เป็นรองเท้าเทรนเนอร์ที่ไม่ได้ดูแบบอวบอ้วนเทอะทะ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบกับเจ้า Mach รุ่นก่อนๆเนี่ยก็คือ ความที่มันเป็นเทรนเนอร์นะมันจะมีหน้าตาหรืออะไรบางอย่างที่ให้ความรู้สึกแบบ เทอะทะ ดูแบบไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างที่จะมายเรื่องนี้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดใส่รองเท้าแล้วรู้สึก รู้สึกเทอะทะรู้สึกแบบมีอะไรบางส่วนที่มันอวบอ้วนอ่ะผมจะไม่ค่อยชอบเป็นการส่วนตัวนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงชอบที่จะใส่รองเท้าสาย racing สาย super shoe หรือว่ารองเท้าที่มันมีความบางนิดนึงที่มันดูแบบมีเส้นสายที่มันสวยงามนิดนึงเพราะผมรู้สึกว่าใส่แล้วมีความมั่นใจใส่แล้ววิ่งสนุกกว่าก็แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเจ้ารองเท้าคู่นี้บอกเลยว่าเส้นสายถูกปรับมาแล้วฮะไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมด้านข้างเนี่ยมันจะมีความโฉบเฉี่ยวมี texture อะไรต่างๆที่มันดูแบบมีส่วนเว้าส่วนโค้งหน้าเท้าไม่ได้บานจนเกินไปลิ้นรองเท้าสังเกตว่าโอ้อันนี้เป็นแบบที่ผมชอบเลยก็คือบางเฉียบแล้วก็เข้าข้อด้วยนะครับลิ้นรองเท้าไม่ดิ้นไปมามีส่วนของลิ้นรองเท้าที่เชื่อมไปกับบริเวณข้างเท้าด้านในสองข้างมันก็จะทำให้ความมั่นคงหรือว่าความไม่เคลื่อนของมันนั่นเองนะครับเรื่องของการระบายอากาศผมว่าไม่มีปัญหานะเพราะว่าหลังจากที่ผมไปวิ่งมาวันนี้เนี่ยไม่มีเรื่องของความร้อนสะสมอะไรยังไงนะครับถือว่าใส่ได้สบายมากๆในอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนแบบวันนี้นะฮะข้อเท้าตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านในตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายเนี่ยก็บุด้วยโฟมมาอย่างดีใส่สบายเลยไม่มีปัญหานะฮะเชือกก็ทำได้ตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ถือว่ารัดได้แน่นนะครับไม่มีปัญหาเรื่องของการหลุดแต่อย่างใดจุดเด่นที่อยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของโฟมนี่แหละเพราะผมรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็น super critical foam อ่ะมันก็ให้ความรู้สึกฟูแน่นเต็มเท้าตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงหน้าเท้าพอเดินไปปุ๊บเราก็รู้สึกว่ามันสบายว่ะ มันสบายว่ะแต่มันก็ยังอาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษนะเดินเดินไปเราก็จะรู้สึกได้ว่า หน้ามันกลิ้งนะเนี่ยเห็นไหม หน้ามันกลิ้งความมั่นคงมันดีนะมันไม่โคลงเคลงเห็นไหม มันไม่โคลงเคลงนะครับฉะนั้นใครกำลังหารองเท้าที่แบบไม่โคลงเคลงลงเท้าส้นเท้ากลางเท้าหน้าเท้าแล้วความลื่นไหลความ smooth ของรองเท้า ที่ดีๆเนี่ยโอ้โหคู่นี้ ได้เลยนะ คือคู่นี้ ต้องยอมรับเลยว่าความ smooth จากส้นเท้ากลางเท้าไปหน้าเท้าเนี่ย ทำออกมาได้ดีมากๆนะดีจนรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เปิดกล้องอัดวิดีโอวันนี้เลยเพราะผมรู้สึกว่าไม่ได้คิดว่ามันจะแบบรู้สึกดีแบบนี้นะครับคือต้องบอกเลยว่ามักที่ผ่านๆมาผมก็ชอบนะแต่ ด้วยอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ก็คือเสพติด super shoe นั่นแหละก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวมักรุ่นที่ผ่านๆมามากเท่าไหร่แต่พอเป็นรุ่นนี้ปุ๊บ พอวิ่งใน pace ที่มันแบบว่า up tempo tempo หรือว่า pace ที่มันมีความเร็วมากขึ้นนิดนึงเนี่ยอย่างผมอย่างเงี้ย up tempo ของผมก็อาจจะแบบว่าประมาณ5 4 ครึ่งอะไรประมาณนี้คือแบบสามารถไปได้เรื่อยๆยาวๆเนี่ยโอ้ มัน นะวิ่งมันคือ HOKA นี่เขาเด่นเรื่องของความลื่นไหลเนาะจากส้นเท้าไปหน้าเท้าพอลงเท้าปุ๊บมันแบบมันเนียนอ่ะมันไม่มีความแบบกลางลงก่อนแล้วหน้ากลิ้งหรือว่า โค้ง ยังไงอ่ะแบบเดี๋ยวหยิบให้ดูดีกว่า จะได้เห็นภาพไอ้ตัวนี้อะไรนะ Rebellion Pro 2 อ่ะ เวลาลงเท้าปุ๊บเนี่ย โอ้โห มันมีความ ตึงตึงนะมันมีความตึงตึงหรือถ้าเกิดลงส้นเท้ามันก็จะตึงตึงตึงไปอย่างเงี้ย ก็จะมีความแบบ ความแยกส่วนกันอยู่ แต่พอมาเป็นคู่นี้เนี่ย มัน smooth มากเลย มันลื่นไหล แล้วผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เด่นมากๆของเจ้า HOKA Mach 6 แล้วมันเป็น feel ที่ผมชอบไง คือด้วยความที่ส่วนตัวผมอะประทับใจในเรื่องของ transition ของรองเท้า HOKA อยู่แล้ว คือถ้าเกิดมันทำออกมาได้ smooth ลื่นไหลอะผมจะรู้สึกชอบเป็นพิเศษ เป็นการส่วนตัวนะ คนอื่นอาจจะไม่ได้ชอบ feel แบบนี้ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบ feel นี้คือลื่นไหล ถ้าเกิดใครกำลังมองหารองเท้าที่แบบเด้งดึง นุ่มเด้ง ดีดเยอะๆ แรงๆ เหมือนอย่างเช่นเจ้า Cielo คู่นี้นะ หรือว่าเด้งๆ จัดๆ อย่างเนี้ย Rebellion Pro 2 หรือ Prime X หรืออะไรก็ตาม อันนี้ไม่ใช่ทางนั้น แต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ชอบความ นุ่มฟู ลื่นไหลและ smooth มากๆ ผมบอกเลยนะว่า smooth มากๆ สายแบบรอบขา ลื่นไหล ชอบวิ่ง flow flow ไหลๆ ไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกดีๆ เนี่ย โอ้ Mach 6 คู่นี้นะ ผมว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจมากๆ คู่หนึ่งเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไงเพื่อนๆ ลองไปทดลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยคู่นี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย และนี่ก็เป็นเพียงความประทับใจแรกของผมเท่านั้นนะ ที่ได้ลองยังไม่ถึง 10 โลเลยด้วยซ้ำกับเจ้า HOKA Mach 6 คู่นี้ แต่ว่าอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะ ว่ามันเฮ้ย มันดีอยู่นะ ใครชอบสายไหลสายนุ่มฟู super critical แบบ เนียนๆเนี่ย ได้เลยคู่นี้ได้เลย นั่นแหละ HOKA Mach 6 ไปลองซะ